มันถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องส่องแสงสว่างกันแล้ว ข้อความจากฮิลาริออน ที่รักทั้งหลาย เมื่อใดที่พวกคุณปล่อยวางแนวความคิดเก่าๆ และความคาดหวังแบบเก่าๆของตัวเองที่มีต่อสิ่งต่างๆว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทิ้งไปได้จนหมดแล้ว เมื่อนั้นพวกคุณก็จะสามารถเปิดตัวเองออกไปสู่มิติใหม่ๆของความเป็นจริงที่กำลังจะปรากฏตัวออกมาได้ เพราะว่าพวกคุณแต่ละคนและทุกๆคนกำลังได้รับการชี้นำทางจากเบื้องบนอยู่ ทั้งแบบเป็นการส่วนตัวและแบบเป็นการส่วนรวม เพื่อให้พวกคุณสามารถก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเองได้ และเพื่อให้มีบทบาทการแสดงที่สำคัญมากขึ้นในแผนการรวมที่เป็นไปเพื่อวิวัฒนาการของมวลหมู่มนุษยชาติ เพราะฉะนั้นแล้วจงใส่ใจแนวความคิดต่างๆที่มาพร้อมกับถ้อยคำของผู้คนที่พวกคุณสนทนาอยู่ด้วยให้ดี และจงใส่ใจแนวความคิดทั้งหลายที่อยู่ในหนังสือที่พวกคุณกำลังอ่านอยู่ หรือในข่าว ภาพยนตร์ที่พวกคุณกำลังดูอยู่ให้ดี เพราะว่าบ่อยครั้งวิญญาณจากเบื้องบนก็จะใช้ช่องทางเหล่านี้แหละในการนำความตระหนักรู้มาสู่พวกคุณ ว่าทิศทางที่พวกคุณแต่ละคน และทิศทางที่มนุษย์โลกโดยรวมกำลังเดินไปอยู่นั้น จะต้องเจอเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งช่องทางเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีคำบอกใบ้และมีเบาะแสของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ ให้พวกคุณได้ใช้เป็นแนวทาง และใช้เป็นคำแนะนำอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นพวกคุณจึงสามารถที่จะล่วงรู้ถึงหนทางข้างหน้าได้ โดยการหยุดนิ่งแล้วรับฟังเสียงเล็กๆเงียบๆที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเอง เพราะว่าเมื่อใดที่พวกคุณสามารถเชื่อมต่อกับส่วนที่สูงส่งกว่าของตัวเองได้แล้ว พวกคุณก็จะสามารถเข้าถึงแหล่งกำเนิดอันเป็นนิรันดร์ของความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดที่แท้จริงของพลังอำนาจของพวกคุณเองด้วยได้ ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณสามารถดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าประสงค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนได้แล้ว มันก็จะไปทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณจำเป็นจะต้องรู้และจำเป็นจะต้องมีถูกเปิดเผยออกมาและถูกเนรมิตออกมาทั้งหมด เพื่อให้พวกคุณเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของพวกคุณที่มาอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้และในช่วงเวลานี้คืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณเฝ้าใฝ่ฝันหาและเฝ้าปรารถนามานานแล้วนั้น บัดนี้พวกมันกำลังจะมาพร้อมกันหมดแล้ว เพื่อมาสร้างโลกแห่งความเป็นจริงที่พวกคุณเสาะแสวงหาขึ้นมาให้กับพวกคุณ แต่ว่าพวกคุณก็จำเป็นจะต้องปล่อยวาง ความคิดและความเชื่อเก่าๆของตัวเอง ที่คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ทิ้งไปให้หมดเสียด้วย แล้วปล่อยให้มันเป็นไปเฉยๆ และโดยการตั้งเป้าหมายไว้ว่า เพื่อประโยชน์สูงสุดและเพื่อความดีงามสูงสุดสำหรับทุกผู้ทุกนามเสมอ ก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังกระตุ้นให้พลังอำนาจที่มองไม่เห็นของจักรวาล ที่กำลังทำงานร่วมกับพวกคุณอยู่นี้ ไปเนรมิตเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณปรารถนาออกมาให้กับพวกคุณอยู่ จงยินยอมให้แรงผลักดันเหล่านี้ หมายถึงการชี้นำจากทางเบื้องบนนะคะ จากผู้แปลค่ะ สามารถทำงานของมันได้ในชีวิตประจำวันของพวกคุณ และจงคล้อยตามกระแสของเหตุการณ์ต่างๆไปอย่างที่มันเกิดขึ้น หมายถึงให้คล้อยตาม Synchronicity ไป เพราะบางทีเหล่าเทพผู้นำทางก็จะชี้นำทางเราไปในทางที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ก็ได้ จากผู้แปลค่ะ จงมีความเชื่อมั่นศรัทธาว่าพวกคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องอยู่แล้ว ซึ่งมันจะนำพาพวกคุณไปสู่ความดีงามสูงสุด และยิ่งใหญ่ที่สุดตามที่พวกคุณปรารถนา จงยอมรับความช่วยเหลือทุกอย่างที่ถูกหยิบยื่นมาให้นี้ และจงเปิดประตูแห่งความรู้สึกขอบคุณของพวกคุณออกมา เพื่อให้กระแสพลังงานนี้ไหลเวียนต่อไปได้ เมื่อใดที่พวกคุณเลิกยึดติดกับผลลัพธ์ของสิ่งที่ตัวเองกำลังจินตนาการถึงอยู่ได้แล้ว เมื่อนั้นก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังเปิดประตูระบายน้ำให้มูลค่าที่แท้จริงของแก่นแท้ของสิ่งที่พวกคุณกำลังเสาะแสวงหาอยู่นั้นไหลบ่าเข้ามาได้ และแน่นอนว่ามันก็จะมาถึงเมื่อเวลาอันสมควรด้วย เพื่อนำพาความสำเร็จมาสู่ทุกๆแรงบันดาลใจของพวกคุณ แผนการอันสร้างสรรค์ทั้งหลายของพวกคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อพวกคุณดำเนินชีวิตสอดคล้องกับจิตสำนึกความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของทุกสรรพชีวิตในเอกภพแห่งนี้เท่านั้น ซึ่งจิตสำนึกความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้ก็คือผู้ที่จะนำพาผลลัพธ์สูงสุดและโชคชะตาที่สูงส่งกว่ามาสู่พวกคุณ เพราะฉะนั้นแล้วจงยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่โผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวด้วยความรักและอย่างมีวิจารณญาณในหัวใจของพวกคุณ บนเส้นทางแห่งวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณของพวกคุณสายนี้ ตอนนี้พวกคุณได้เดินทางมาถึงจุดที่พวกคุณจำเป็นจะต้องไปถึงเรียบร้อยแล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังเป็นไปด้วยดี และก็กำลังเป็นไปอย่างเรียบง่ายอยู่แล้วด้วย มันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณควรจะได้ภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง ทั้งที่เป็นความสำเร็จส่วนตัวและส่วนรวม ที่พวกคุณได้พยายามร่วมกันมา และมันก็ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณควรจะยินยอมให้แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมของตัวเองฉายออกมา จงระมัดระวังความเป็นไปได้ที่พวกคุณจะไปรับเอาพลังงานและความรู้สึกของผู้อื่นเข้ามา ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณพบว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว ก็จงรีบรีเซ็ตอาณาเขตของตัวเองใหม่เสีย จงมีความภาคภูมิใจในตัวเองและจงเคารพตัวเองอยู่เสมอ เพราะว่าพวกคุณรู้ดีอยู่ว่าตัวเองก็มีความพิเศษเฉพาะไม่เหมือนใคร และมีคุณค่าคู่ควรเสมอเหมือนพี่ๆน้องๆคนอื่นๆของพวกคุณทุกๆคนนั่นแหละ ที่ก็เป็นผู้สร้างร่วมคนหนึ่งของโลกแห่งความเป็นจริงแห่งนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งการเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้อื่นนี้ คือเรื่องพื้นฐานที่สุดที่แต่ละคนจะต้องจดจ่อเอาไว้อยู่เสมอ และจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดด้วย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอันนี้ แทนที่จะยินยอมให้ผู้อื่นมาครอบงำความรู้จากภายในของพวกคุณเอง ที่เกี่ยวกับว่าเส้นทางไหนที่พวกคุณควรจะเลือกเดินดี จงจริงใจกับตัวเองในทุกๆเรื่อง จงยอมรับในความเป็นรูปธรรมชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ซึ่งนั่นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณ และจงยอมรับในความสมบูรณ์แบบของเส้นทางชีวิตที่พวกคุณได้เดินมาจนถึงบัดนี้ด้วย เพราะว่าที่พวกคุณสามารถมาถึงตำแหน่งใหม่นี้ หมายถึงยุคพลังงานใหม่หรือระดับจิตสำนึกใหม่ที่สูงขึ้นของมนุษย์โลกนะคะ จากผู้แปลค่ะ ที่พวกคุณสามารถมาถึงตำแหน่งใหม่นี้ที่กำลังกวักมือเรียกพวกคุณอยู่นี้ได้ในทุกวันนี้ก็เพราะว่าพวกคุณได้ใช้เส้นทางสายนี้ในการเดินมานั่นเอง ซึ่งมันก็มีปัญหาอุปสรรคความท้าทายและประสบการณ์ชีวิตมากมายอย่างที่มันเป็นอยู่นี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วจงสำรวจตรวจดูสถานที่แห่งใหม่นี้เสีย และจงเริ่มต้นพบความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดทั้งหมดของมันเสีย เพราะว่าระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ การเชื่อมต่อและเป้าประสงค์ที่สูงส่งขึ้นและดีงามขึ้นแล้วนี้ของพวกคุณ จะนำพาความรู้จากภายในมาสู่พวกคุณ ดังนั้นจงใช้ความรู้เหล่านี้ไปในทางสร้างสรรค์ให้มากที่สุด และจงใช้มันด้วยความรักความเมตตาให้มากที่สุดด้วย จงมองดูพี่ๆน้องๆร่วมโลกของคุณด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และด้วยทัศนคติที่ดีงามสูงสุด ซึ่งเมื่อพวกคุณทำเช่นนั้นแล้ว ก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังช่วยสร้างแรงพลังให้กับพวกเขาอยู่ เพื่อให้พวกเขาเป็นอย่างที่พวกเขาเป็นอยู่ได้ทั้งหมด จงดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ด้วยความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนา และจงอย่ากลัวที่จะแสดงบุคลิกลักษณะเฉพาะของตัวเองออกมา จงเอ่ยความจริงของตัวเองออกมาเมื่อถึงคราวจำเป็น แต่ก็ต้องด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจด้วยเมื่อต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ หมายเหตุนะคะ คำว่าจงเอ่ยความจริงของตัวเองออกมานี้ ก็อย่างเช่นเมื่อมีใครพยายามมาพูดหรือทำอะไรให้เราเชื่อหรือชอบ ทำหรือว่าเป็นตามที่เขาเชื่อ ชอบ หรือว่าเป็น แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วว่าเราเชื่อเราชอบหรือว่าเป็น อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว หรือเหมาะกับเราอยู่แล้ว เราก็ต้องบอกเขาไปว่าเรายังยืนยันที่จะเชื่อชอบ หรือว่าเป็นแบบนี้ต่อไปจากผู้แปลนะคะ และจงรู้ไว้ด้วยว่าตัวของพวกคุณเองก็มีคุณค่าคู่ควรที่คนอื่นๆจะต้องยอมรับฟังด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งด้วยสถานะที่ทรงพลังอำนาจแบบนี้ พวกคุณก็จะรู้สึกมีความสุขและพึงพอใจอยู่เสมอ ที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่พวกคุณปรารถนาที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาบนโลกใบนี้ มันจะต้องเริ่มต้นถูกบ่มเพาะขึ้นมาจากภายในของพวกคุณเองก่อนเสมอ ด้วยการจินตนาการอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่พวกคุณปรารถนาจริงๆ ซึ่งภาพที่พวกคุณสร้างขึ้นมาในใจว่าตัวเองกำลังใช้งาน กำลังสร้างสรรค์ กำลังทำงาน และกำลังใช้ชีวิตร่วมกับมันอยู่นี้ จะไปทำให้เกิดกลไกที่จำเป็นต่อการเนรมิตออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงของมันขึ้นมาได้ จงจินตนาการให้เห็น และจงรู้สึกถึงมันให้ได้อย่างชัดเจน และจงทำเหมือนว่าพวกคุณได้มันมาแล้ว หรือเนรมิตมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จงจินตนาการว่าตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ปรารถนานั้นๆอยู่ จินตนาการให้เหมือนประหนึ่งว่ามันเป็นความจริงจริงๆ จงใช้เวลาเพื่อรับรู้ความรู้สึกที่ว่าพวกคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้สิ่งนั้นมาแล้ว สิ่งนั้นมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร หรือมีรสชาติอย่างไรเป็นต้น จงเริ่มต้นคิดถึงมัน และลงมือกระทำให้ราวกับว่ามันได้ถูกเนรมิตออกมาเรียบร้อยแล้ว ในชีวิตประจำวันของพวกคุณ และจงรักสิ่งที่พวกคุณสร้างมันขึ้นมาด้วย ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตาม และจงเฉลิมฉลองให้กับมัน เมื่อมันถูกเนรมิตออกมาสำเร็จแล้ว จงซึมซาบกับความรู้สึกที่ว่าพวกคุณรู้สึกดีเพียงใดที่สามารถทำให้แสงสว่างจากภายในที่แท้จริงของตัวเองเคลื่อนออกมาหรือเนรมิตออกมาสู่โลกภายนอกได้ มันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะต้องส่องแสงสว่างกันแล้ว พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ เรื่องของกฎจักรวาล ใครที่ศึกษาเรื่องนี้จะทราบถึงเคล็ดลับในการทำนะคะ ก็คือการจินตนาการ และจะเป็นจริงขึ้นมาได้ ก็คือต้องรู้สึกถึงมันให้ได้ จินตนาการภาพให้ชัดเจน และเราจะได้จริงนะคะ